สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการทำอาหารนะครับ ก็ เมนูวันนี้ก็คือแกงคั่วปลาไหล นะครับแกงคั่วปลาไหลนี่นะครับปลาไหล ปลาไหลนี่ผมสับมาแล้วนะครับ โอ้ กล่อง นี่คือปลาไหลที่ผมสับมาแล้วนะครับ ออกมืดหน่อยนะครับไม่ได้เห็น นะครับ สำหรับเครื่องแกง ก็ จะมีเมนูวันนี้จะเป็นเมนูสำหรับ ผู้ที่บอกว่า เป็นริดสีดวงแล้วก็ทานปลาไหลไม่ได้นะครับ แต่ผมมีวิธีแก้นะครับ ก็คือ เครื่องแกงนะครับ ก็จะมี รสดีเกลือ อันนี้น้ำปลาร้ากับน้ำปลาผมผสมมาเลยนะครับ อันนี้คือ ผมจะเอาไปโขลกเป็นพริกแกงนะครับ ก็มีหัวหอม พริก ข่าตะไคร้นะครับ ก็ น้ำมันพืชครับ ข่าอ่อนผงชูรสผงชูรสที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ คราวนี้ ที่ผมบอกว่าแกงอ่อมเพราะว่าอะไร วันนี้ผมใช้ใบชะพูนะครับใบชะพู อันนี้คือใบชะพูนะครับ จะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ใบชะพูนะครับ ผมใช้ใบชะพูแต่ถ้าใช้อันนี้ผักแพรวนะผมไม่รู้ผักภาษาไทยเรียกอะไรครับแต่บ้านผมเรียกผักแพรว อันนี้ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นแกงคั่วไปแต่วันนี้แกงอ่อมก็คือใบชะพู แล้วก็ มะเขือ นะครับ มะเขือนี่ผมหั่น นะ ก็ ที่ผมบอกว่า เป็นสูตรสำหรับแก้ เคล็ดของริดสีดวงก็คือ อันนี้แหละครับเป็นตัว แก้เคล็ดของริดสีดวงเลยก็คือ ใบป่าช้าเหงานะครับ ป่าช้าเหงาหรือใบเฉาเว่ยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวขั้นตอนการใส่ผมจะบอก คือตอนนี้ รสดี กับเกลือนี่ผมจะหมักลงไปกับปลาไหลเลยนะครับ ผมจะใช้วิธีหมักลงไปเลยนะครับ ขอโทษทีนะครับเสียงดัง จะใช้วิธีหมักลงไปเลยนะครับ หมักลงไปกับปลาไหลเลย นะครับนี่นะครับ หมักไปกับปลาไหลเลย นะ ก็คงจะต้องใช้มือครับตอนนี้ นะครับ ก็หมักไปเลยนะครับ หมักไปกับปลาไหลเลย ต้องเร่งมือครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปวัดเอาไปวัดไปเพลนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครทานปลาไหล นะครับ ก็ต้องส่งเข้าวัดอย่างเดียวครับ เอาครับ พอได้นี่มาปุ๊บนะครับ ผมก็จะเอาอันนี้ไปทอดนะครับ ไปทอด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ปลาไหลผมก็จะเอามาทอดนะครับเอามาทอดกับน้ำมันนะครับทอด จะสังเกตดูนะครับ เวลาเราทอดเนี่ย ถ้า น้ำมันออกใสเมื่อไหร่ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้ายังขุ่นอยู่อย่างนี้ ยังไม่สุกครับ เดี๋ยวผมจะทอดไว้นี้ก่อนนะครับ เครื่องแกงนะครับ ผมตำรอเลยนะครับ ส่วนผัก ใบชะพู นะครับ อันนี้ เตรียมไว้ ส่วนใบชะพูนี่ผมจะหั่นนะครับ แต่จะไม่หั่นฝอยมากนะครับ อันนี้นะครับ จะหั่น ประมาณนี้นะครับ หั่นเตรียมไว้เลยนะครับ แต่ใบเฉาเหวยไม่ต้องหั่นนะครับ เราเด็ดเข้าใส่เลยเพราะมันไม่เยอะ เดี๋ยวจะใส่ตอนไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ นี่ครับใบชะพู หั่นไว้ หั่นไว้หมดเลยครับ เอาหมดเลย แล้วใส่เยอะหน่อย รสชาติจะดีครับกลิ่นแรง บางคนก็จะเดี๋ยวจะถามกันว่า แล้ว มันจะคาวไหม ปลาไหล มันก็คาวแหละครับ แต่มันคงคาวเดียวหมด อย่างที่เขาบอกนะครับภาษาอีสานเขาว่าคาวเดียวหมดก็คือแป๊บเดียวหมด นะครับ เราจะ ทอดไปเรื่อยก่อนนะครับให้มันสุก เพราะว่าถ้าเราไปต้มนะครับ มันจะช้า รสชาติมันก็ไม่ได้ต่างกันครับ นี่ผมต้องเร่งมือหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเพล มาดูอันนี้ต่อครับ ก็ อันนี้ผมจะ ใส่ข่าอ่อนไปด้วย นะครับ เวลากินจะได้เวลาทานจะได้ โดน นะครับ ก่อน ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับอย่าใส่เยอะ เดี๋ยววันหลังจะถามหาอีกไม่มี หายากครับต้องซื้อ ใส่แค่นี้พอ ก็ นะครับมาดู ปลาไหล นะครับ จะทอด พอเสร็จแล้วเราก็ จะเทน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือยังไม่ได้นะครับ น้ำมันยังไม่ใสนะครับ ยังไม่สุกพอ แต่คือ ยังไงเราก็ต้องไปต้มต่ออีกทีหนึ่งนะครับไปทำเป็นแกงคั่วอีกทีหนึ่ง แต่ว่านี่ผมจะใช้วิธีลัดขั้นตอน คือถ้าไม่ลัดขั้นตอนมันก็ไม่ทันหรอกครับตอนนี้ จะเพลอยู่แล้วครับจะ10 โมงอยู่แล้วครับ แต่ที่บ้านนะไม่มีใครทานปลาไหลครับ ปลาไหล4 ตัววันนี้ตาย แต่ว่าผมทานคนเดียวผมทานไม่หมดหรอกครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยไม่ทีแรกผมก็ไม่ทานเหมือนกันนะครับ แต่พอทำไปทำมาก็ต้องชิม ชิมไปชิมมาก็ชิมเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ก็เลยชิมเป็นถ้วยครับตอนนี้ มันออกจะติดกระทะหน่อยหนึ่งเพราะว่า มันมีรสดี ผสมอยู่ครับ เอาละครับน้ำมันเริ่มใสนะครับจะเห็นว่าน้ำมันมันจะเริ่มใส พอน้ำมันใสเราก็ใช้งานได้แล้วครับ ไม่ต้องถือกล้องครับเพราะว่า ขาตั้งกล้องมันต้องชักเข้าชักออกมันก็ไม่ไหวครับ มันจะไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อ นะครับหลังจากผมเทน้ำมันนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันใสแล้วนะครับผมก็จะเทน้ำมันออก นะครับ เดี๋ยว หลังจากผมเทน้ำมันมาดูขั้นตอนต่อ ครับพอเทน้ำมันออกหมด เราก็ต้องตั้งไฟอ่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องแกงนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไป เราใส่เครื่องแกงแล้วเราก็ใส่น้ำไปหน่อยครับใส่น้ำไปหน่อย แล้วก็ เร่งไฟขึ้นมานะครับ มะเขือใส่ไปเลยนะครับมะเขือเนี่ยเพราะว่า มันจะ สุกช้ากว่าเขา ก็ใส่มะเขือไปเลยนะครับ ใส่มะเขือไปเลย ตอนนี้ปลาไหลมันค่อนข้างตัวเล็กครับ ต้องใส่น้ำอยู่ครับ น้ำมันน้อยไปหน่อยครับเราต้องใส่น้ำเพิ่มหน่อย ผมจะใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้น้ำ เดี๋ยวรอ ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้เดือดนะครับ พอเดือดขึ้นมาแล้วเราก็ ค่อย ใส่ส่วนผสมอื่นลงไปอีก นะครับตอนนี้เริ่มเดือดนะครับ เริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่ไปเลยนะครับ น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้ากับน้ำปลานะครับใส่ไปเลยอันนี้ใส่ไปเลย รอให้เดือดนะครับ เดือดกว่านี้หน่อย ไปมาชิมนะครับน้ำปลาร้านี่เราใส่ไม่ต้องเยอะนะครับถ้าบางคนก็ไม่ถ้าไม่ชอบก็ต้องใส่เลยก็ได้นะครับใส่น้ำปลาแทนนะครับ ครับพอเดือดนะครับเนี่ยใบเฉาเว่ยนะครับใบป่าช้างเหงา เราจะใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันขมนะครับแต่อย่าใส่เยอะเกินนะครับใส่เยอะเกินมันจะขมไป แต่ใบนี้เวลาเรามาใส่นี่มันจะแปลก มันจะออกรสชาติหวานๆเหมือนขันทศกรครับ นะครับใส่ไปเลยครับ มันเป็นสมุนไพรครับ ทานได้ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ใบนี้มันสุกก่อนนะครับใบนี้มัน แตกสมุนไพรก่อน เราค่อยไปใส่ใบชะพูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวก็มาชิมรสนะครับถ้า ถูกใจเราก็ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อย ส่วนน้ำปลาร้าก็พอแล้วนะครับ บางคนชอบก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ แต่ผมจะเอาแค่มีกลิ่น อันนี้ข่าอ่อนนะครับถ้าเราจะใส่นะครับก็ใส่ไปเลยครับตอนนี้ ใส่ไปเลย จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ที่เอาให้ เวลาเรา อาจจะ กินไปนะครับ กินไปโดนข่ามันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง นะครับ พอเดือด รอให้มันเดือดนะครับแต่ว่ามะเขือสุกแล้วนะครับพอมะเขือสุกเนี่ยเราค่อยใส่ใบชะพูลงไป ผงชูรสครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่นี่ผมจะใส่เพราะว่า ทำไปแล้วผมก็ถามแล้ว เขาก็บอกว่าทานได้ครับใส่ได้สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยใส่หรอกครับ เดือดไปเลยครับ ผมจะชิมรสดู โอเคครับ ใช้ได้ เนี่ย สุดท้ายนะครับ ใบชะพู ใบชะพูนี่ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยพอเราใส่ใบชะพูมันจะเป็นแกงอ่อมนะครับ คือแกงอ่อมของอีสานเขาเนี่ยจะใส่ใบชะพูนะครับ นี่ครับใบชะพลูใส่เยอะๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันขม เมื่อกี้มันจะออกหวานๆนะครับ เพราะว่า ใบเฉาเว่ยเนี่ย มันแปลกนะครับ เวลาเรามาแกง ใส่ปลาไหลเนี่ย มันจะไม่ค่อยขมนะมันจะหวาน นะครับ ทีนี้ก็ใช้ได้ครับ ขั้นตอนมันก็มีอยู่แค่นี้ สำหรับเมนูง่ายๆนะครับ แกงอ่อมปลาไหล ก็ ผมลืมบอกไปนะครับปลาไหลเนี่ยตอนเราชำแหละ เราผ่าท้องมันพอผ่าท้องเสร็จนะครับ ให้เราเอา มีด ใหญ่เนี่ยนะ ด้านแบนเนี่ยทุบหลังมันนะครับ เพื่อให้ กระดูกมันแตก แล้วเวลาเราทานมันจะแบบ กระดูกมันจะแตกแล้วมันจะ ไม่แข็งนะครับ กระดูกไม่แข็ง นะครับ เมนูก็ แกงอ่อมปลาไหลก็มีแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเราไม่ต้องต้มนานนะครับ เพราะว่า ปลาไหลนี่เราทอดมาสุกแล้ว ชิมดูหน่อยครับ ใช้ได้เลยครับ นะครับ ก็ สำหรับเมนูแกงอ่อมปลาไหล ก็คงจะ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบ นำไป วัดไปเพลนะครับ เพราะว่า บ้านผมไม่มีใครทานปลาไหล ก็ กราบขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตามกดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ